สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยนะคะณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นะคะอ้อยมีรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เป็นเจ้า Isuzu Mu-X นะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สามจุดศูนย์ ขับ สี่ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันหน้าห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะอ้อยบอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆค่ะ สดมากไม่มีคราบเขม่าหรือคราบเยิ้มหรือการใช้งานที่ผ่านการใช้งานมาหนักๆเลยนะคะ โครงสร้างนะคะรับประกันความเดิมค่ะ โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เม็ดอาร์คอยู่สวยนะคะ นี่เลยค่ะ เรียงตัวกันกลมดิกเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ รับประกันโครงสร้างเลยนะคะไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะที่พิเศษมากๆเลย อันนี้จะเป็นเส้นเหมือนเป็นเส้น แอล อี ดี อะค่ะ เวลาที่เปิดใช้งานนะคะ มันจะเป็นเส้นแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้ Isuzu นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ ด้านข้างนะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ นี่เลยค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงกระจกมองข้างตรงนี้เลยนะคะ เป็นฝาครอบแบบโครเมียมด้วยค่ะ มันก็สีดำกับสีเงินเนี่ย มันเป็นอะไรที่ตัดกันและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค มาพร้อมกับบันไดข้างค่ะ บันไดเสริมข้างนะคะ ช่วยในการขึ้นรถหรือว่า อ่า เวลาที่เราเหยียบมีผู้ใหญ่อะค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ สามารถก้าวเหยียบขึ้นไปนะคะ ทำให้ขึ้นรถได้แบบ อ่า ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค รถนะคะ เวลาปลดล็อกนะคะ กับล็อกสามารถกดจากปุ่มนี้ได้เลยนะคะ กดหนึ่งทีนะคะ เวลาล็อกรถจะเสียงดังหนึ่งทีนะคะ สองครั้งตึ๊ดๆ คือปลดล็อกนะคะ กุญแจไม่ต้องหยิบออกมาเลยค่ะ ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังรถกันนะคะ ท้ายรถนะ สีโดยรวมนะคะ เท่าที่ดูนะคะ สภาพสีสมบูรณ์มากๆค่ะ ไม่มีรอยถลอกหรือขีดข่วนเลยค่ะ รอยหินกระเทาะก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ เปิดจากตรงนี้ได้เลย ว้าว กว้างมาก โอเค ท้ายรถนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของตรงนี้ด้วยนะคะ ช่องแอบซ่อนของไว้นะคะ บางคนแบบแอบใส่ของที่มันแบบมีค่าหรือว่าจำเป็นต้องเอาไว้ในรถก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถวางแล้วปิดบังไว้ได้เลยนะคะ ด้านหลังเหมือนมีที่ชาร์จไฟ ในรถด้วย นี่เลย มีช่องชาร์จไฟอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ เวลาที่เราเหมือนแบบ อะ feel เหมือนแบบไป camping ปะสามารถแบบว่าเสียบไฟชาร์จขอไฟอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะด้านหลังนะคะ เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีเลียงไม่มีขยับเลยค่ะ นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเม็ดอาร์อ่ะโรงงานอยู่ครบนะจ๊ะนี่เลยค่ะ ไล่ดูกันเลยนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือเติมน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ภายในตัวรถกันนะคะ ก็คือก่อนอื่นอ้อยบอกสภาพภายในก่อนเลยนะคะ คือสภาพภายในเนี่ยใหม่มากๆเลยนะคะ คอนโซลนะคะ สภาพใหม่มากไม่มีรอยแตกเลยค่ะ คือนี้เลยค่ะคอนโซลเนียนกริบเลยนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะสีเบจนะคะ สีเบจเนี่ยหลาย ๆ คนกังวลเรื่องการดูแลหรือ maintenance นะคะ จริง ๆ แล้วตัวนี้มันเป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ ถามว่าหนังเนี่ยเวลาทำความสะอาดอะค่ะ มันทำความสะอาดค่อนข้างง่ายแล้วอะค่ะ แค่เช็ดใช้น้ำยาแล้วก็เช็ดนะคะ สามารถล้างทำความสะอาดได้นะคะ โอเค ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดู option กันเลยนะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ จะมีช่องเสียบ เอส ดี card นะคะ คือสามารถเชื่อมต่อตัว Navigator ได้นะคะ เป็นหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้กลมๆนะคะ ก็จริงๆก็ดีไซน์มาอ่าดีไซน์มาก็คือสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ เป็นแบบกลมๆก็ดูน่ารักดีนะ เป็นสวิตช์ควบคุมระบบแอร์ของภายในรถทั้งหมดเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ แล้วที่สำคัญอย่างที่อ้อยบอกเลยว่าคันนี้เป็นขับสี่นะคะ สามารถปรับโหมดจากตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะโอเคเบรกมือนะคะ ช่องเก็บของเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะอ่าก็ตรงนี้ก็มีช่องเก็บของที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันค่ะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะโอเค ฝั่งขวามือของอ้อยตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกทั้งหมดเลยค่ะ central lock นะคะ แล้วก็ล็อกกระจกค่ะฝาถังน้ำมันนะคะ เปิดจากทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ สวิตช์นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับกระจกซ้ายขวานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าเวลาที่นั่งแล้วอะค่ะรถสามแถวเนี่ยมันจะนั่งแล้วมันจะรู้สึกว่าอึดอัดหรือว่านั่งสบายไหมนะคะ ตอนนี้นะคะอ้อยอยู่ด้านหลังรถนะคะ ข้างหลังรถกว้างมากค่ะ คืออ้อยอะสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอะนะคะ เวลาที่เข้ามานั่งแล้วไม่ได้รู้สึกว่าขาชิดกับเบาะคนขับเลยขนาดอันนี้คืออ้อยถอยลงมาสุดเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยสุดรางของคนขับเลยอะค่ะตำแหน่งคนขับเลยนะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่ให้อ้อยยืดขาแบบสบายๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เบาะนะคะเบาะคนนั่งด้านหลังเนี่ยยังสามารถปรับได้นะคะ เดี๋ยวอ้อยปรับให้ดูนะ ว่ามันปรับได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวลองดูนะคะ ยกตรงนี้เนอะอึ๊บอึ๊บอ่าโอเค โหถือว่าเอนได้เยอะมากๆเลยนะคะ เวลาที่นั่งเนี่ยที่สำคัญพนักพิงเนี่ยยังสามารถปรับได้อีก นะคะ เอนมากๆอ่ะคือนอนไอ้ว่านอนได้เลยอ่ะโหสบายอ่ะ สบายไปอีกอ่ะคือดีดีดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาเรานี่เลย เราดูทีวีก็ได้นะ มันจะเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอข้างหน้าเลยนะคะ ก็สามารถเปิดซีดีนะคะ ดูหนังดูอะไรเวลาที่เราเดินทางไกลๆอะค่ะ หรือว่ามีลูกน้อยเนาะนั่งคาร์ซีทนะคะ สามารถเปิดทีวี เปิดเพลงกล่อมน้องนะคะ ให้น้องนอนได้เลยนะคะ ระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะมีตัวยึด ISOFIX นะคะ เป็นตัวยึดคาร์ซีททั้งหมดมีทั้งหมด สอง จุดนะคะ หนึ่ง สอง สอง ตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ เหลือ หนึ่ง ช่องเอาไว้สำหรับพับเบาะเพื่อจะเดินขึ้นแถวที่ สาม นะคะ โอเค แอร์นะคะ ก็นี่เลยค่ะ มีแอร์นะคะ แถวที่ สอง ก็มี แถวที่ สาม ก็มีแอร์เช่นกันค่ะ มีทั้งหมดรอบคันเลยค่ะ ความเย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ คือ Mu-X อ่ะ อ้อยรีวิวไปแบบหลายคันแล้ว แล้วคือการตอบรับค่อนข้างดีอะค่ะ อันนี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวยังไงอ้อยจะขออนุญาตลงไปบอกราคานะคะ กับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถที่อ้อยเอามารีวิววันนี้นะคะ เป็นเจ้า Isuzu Mu-X เครื่อง สามพัน ค่ะ ขับ สี่ นะคะ สีดำนะคะ ราคานะคะ อ้อยขายเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ยังมีโปรพิเศษค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะคะ ทางร้านนะคะ เรายังมีประกันภัยประเภทหนึ่งนะคะ ฟรีให้ แล้วยังมีรับประกันยาวๆไปอีก หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลค่ะ รับประกันโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับเจ้าคันนี้ค่ะนะคะ ยังไงสนใจยังไงติดต่อให้เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ